ครับสวัสดีครับผมโทนี่ BIKE DESIGN นะครับวันนี้ก็ จะมารีวิวเกียร์โยงนะฮะเกียร์โยงสำหรับ Benelli นะฮะ BN หกร้อย กับ TNP สามร้อยนะฮะที่เร็วๆนี้ผมจะ ปล่อยสู่ตลาดนะครับผมก็ หลักๆเลยนะฮะ เกียร์โยงผมใช้ งานปีเดียม คิดว่าอย่างหนาครับเป็นเกรดดีนะฮะเพราะว่าคำนึงถึงการใช้งานนิดนึงนะฮะแล้วก็ ออกแบบมาให้รู้สึกแข็งแรง ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งคาลิปเปอร์นะฮะฝั่งคาลิปเปอร์ ในการเบรก ผมทำออกมาไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นสวยเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่า จะให้เอ่อได้เข้ารูปเหมือนเดิมมากที่สุดนะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตในการขึ้นเพราะว่าผมคิดว่าในการใช้เกียร์โยงเนี่ยถ้าจะให้แข็งแรงจริงต้องขย่ม ขย่มให้ได้อ่าขย่มได้แล้วก็ไม่หักนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว เป็นตัว demo ครับแต่ว่าเป็นตัวจริงที่ผมจะทำออกขายแล้วก็ในส่วนเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ว่า จะใช้สีอะไรให้มันเข้ากับรถได้หลายสีนะฮะเรามาดูการการขย่มนะฮะ นี่ฮะ ต้องขย่มได้นะฮะ แข็งแรงครับแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูนะฮะใกล้ๆกันเลย นะฮะอันนี้คือใช่ครับ ใกล้ๆครับผมจะขย่ม เกียร์ฮะ ต้องแข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูงานใกล้ๆครับว่าตัวนี้จะกลึง ซี เอ็น ซี มายังไงนะฮะ เป็นงานกลึง ซี เอ็น ซี ฮะ เนี่ยครับผม แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ครับ เข้าเกียร์ ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ใช้งานเข้าเกียร์ได้ค่อนข้างง่ายกว่า ของเดิมนิดนึงนะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ย ตัวนี้จะจะขยับได้มันจะดิ้นดิ้นได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมต้อง ฝากติดตามผลงาน ต่อไปนะครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนหรือว่า เป็นสีอะไรนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับผมติดตามผลงาน อื่นๆผมได้ในทั้ง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ ไลน์ แล้วก็ Instagram นะครับ Tony BIKE DESIGN ครับ